สวัสดีชาว พุธพาหลอนนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมานั่งเล่าเรื่องเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ครับพี่
ก็คือเริ่มเรื่องเลยก็คือ
อ่ะ
เอ่อพอดีว่าผมมีโรงงานเป็นโรงไม้บ้านผมบ้านเก่าผม
ครับ
ครับเป็นโรงไม้ที่ ทำงานแต่งานไม้เนี่ยประมาณ มาสักห้าหกสิบปีได้แล้วล่ะรุ่นต่อรุ่นจนถึงรุ่นที่สามรุ่นเรารุ่นที่สามเราก็ไม่ได้ทำกัน
อะฮะ ครับ
พอเราไม่ได้ทำเราก็ ตั้งแต่พอดีว่ามีเหตุการณ์ที่ว่าคุณพ่อเสีย
อือฮึ
ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเสียเราก็ต้องแบ่งที่แบ่งมรดกกันใช่ไหมครับแต่ที่ตรงนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปแล้วนะให้คนอื่นเช่าอยู่
ครับพี่
ตอนนี้เราตกลงขายได้เราก็ต้องให้คน
ครับ
ย้ายออกไป
อะฮะ
ใช่ไหมฮะพอเขาย้ายออกไปเราก็ต้องหา พี่ชายก็ให้ผมเนี่ยแหละเป็นคนไปหาทีมรื้อถอน
ครับพี่
นะฮะเพื่อที่จะเอาไม้กับไม้เอาไม้เอา ของมีค่าที่อยู่ตรงนั้นของเราอะ เอาออกมานะฮะแล้วก็จะได้ให้ที่ดินเปล่าเข้าไป
ครับ อา ครับ
นะครับเราก็ผมผมก็ ไปติดต่อกับ ทีมรื้อถอนทีมหนึ่ง นะครับว่าก็นัดวันมานะครับว่าเออเนี่ยนะแล้วก็แจ้งรายละเอียดแล้วพอนัดเจอกันที่โรงงานผมอะ
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าเออนี่นะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เราต้องให้รื้อตรงไหนตรงไหนก่อนแล้วค่อยทุบค่อยอะไร ใช่ไหมครับผมเองก็เออฝากงานไว้ให้เขาดู
อะฮะ
แล้วตัวผมไปธุระก่อน
ครับ
นะฮะก็คือปกติธรรมดาการรื้อถอนก็เป็นเรื่องง่ายๆไม่ได้แบบ ยุ่งยากอะไรแต่นี้ว่า
อืม
คุณแม่ผมเนี่ย สั่งมาไว้ว่าแต่ผมลืมนะ ให้จุดธูปไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเอ่อต้นตะเคียนเราก่อนแล้วก็หลังบ้านแล้วก็บน เอ่อระเบียงดาดฟ้า
ครับ
นะครับอ่าพระภูมิของเราตรงนั้นแล้วก็จะมีจอมปลวกโอ้ยตรงนั้นมีสิ่งรวมรวมอะไรไว้เยอะ
<chuckles> ครับ
ไอ้วันนั้นผมก็รีบแล้วผมก็ลืม
อา
ลืมที่จะเอาของไปเซ่นไหว้
ครับ
พอคราวนี้เสร็จปุ๊บ ฮะผมจัดการธุระอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ อ่าวันแรก รื้อถอนก็ยังไม่มีอะไร
ครับ
นะอีกวันหนึ่งผมมาแต่เช้าแล้วพอดี ไอ้โรงงานผมอ่ะจะติดอ่าบ้านอ่ามีจะมีบ้านห่างๆไปเนี่ยเขาจะเป็นอ่า ลูกน้องเก่าพ่อผมอ่ะ
ครับ
นะเขาผมจะเรียกเขาเจ๊กวงเจ๊กวงเจ๊กวงนี่ก็คอยจะคอยมาดูแล ไอ้ตรงเนี้ยให้เรา
อะฮะ
อ่าอ่าคอยเก็บค่าเช่าให้อะไรให้ฮะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้เจอเจ๊กวงมาโอ้ยเป็นเวลา เป็นสิบปีแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรนะพอเราเสร็จปุ๊บพอผมกลับเข้ามา
อืม
นี่เริ่มเอ่อ ช่วงประมาณบ่ายๆ
ครับ
ก็เริ่มมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นก็คือตอนที่คนงานกำลังเข็นเครื่องมือเครื่องไม้ที่เอ่อทำเกี่ยวกับงานไม้เนี่ยเป็นเครื่องใส
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะหนักเป็นตันๆเลยอ่ะ
เออ ครับ
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอ่อยกย้ายคนเดียวได้
อะฮะ
ใช่ไหมแล้วเราเราไม่มีเราไม่ได้มีเครนไอ้เครนที่ติดมากับรถนั้นมันเสีย
ครับ
มันก็ต้องใช้คนเนี่ยแหละก็ค่อยลากแล้วก็ค่อยเอาขึ้นรถไปถูกไหมครับ
ครับผม
อันนี้เราก็มีแผ่นไม้กระดานเนี่ย
อืม
พาดอยู่ตรงตรงตรงขอบว่าเพื่อเพื่อที่เราจะใส่เครื่องขึ้นไปถูกไหมครับ
ครับ
เออนึกภาพดูตอนนั้นเนี่ยผมก็ยืนยืนกำลังยืนยืนดูว่าให้คนงานที่ช่วยกันใส่เครื่องขึ้นไปซึ่งอยู่ๆเนี่ยนะครับพอพอพอใส่ใส่เครื่องขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อมันเอ่อต้องให้นึกถึงตอนที่ว่าเอ่อคานกระดกอ่ะนึกนึกนึกภาพออกไหมครับ
อา อา ครับ คานกระดก
เออเพื่อกระดกขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตอนที่ยกเนี่ยคันนี้คนยกมีประมาณข้างละสี่
อืม
ข้างละสี่แปดคน
ครับ
ยกขึ้นอันนี้พอตอนที่ยกขึ้นเนี่ยผมพอมองไปมองเห็นเนี่ยไอ้ไม้อะที่รองที่รองตัวเครื่องอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีรอยฉีกออกมามันคือหัก
อา ครับเออ
มันหักคันนี้ผมคือผมเห็นเฮ้ยไม้หักผมผมอยู่ใกล้ไอ้ตัวคนที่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 อยู่ด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ผมก็ดึงตัวมันออกมาและไอ้ตัวเครื่องมันหล่นทับมาตั้ม
เออ โอ้โฮ ครับ ตัน ๆ อืม
โอ้โหคนงานคนแรกที่โดนเครื่องทับ
ครับ
มีคนงานคนหนึ่งโดนเครื่องทับครับขานี่หายเลยอ่ะหรือว่ากระดูกแตกแบบ
โอ๊ย ตรงไหนอะพี่ที่ทับแตกเนี่ย
โอ้โห
เท้าหรือว่าทั้งขาเลย
ทั้งขาสิครับ
โอ้โฮ
ไปทั้งขาเลย
ครับ
แต่ว่าทับไปทั้งขาแต่ว่ามันโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง
อา
นะฮะว่าเครื่องมันไม่ได้บดลงไปเต็มๆเพราะมันมีเศษไม้มาค้ำไว้นิดนึง
อ๋อ ครับ ๆ
นะแต่ตัวเศษไม้นั่นน่ะมันทิ่มทะลุเท้าเขาอะ
โอ๊ย
เห็นกระดูกเลยนั่นแหละเราก็รีบเอาออกมาแล้วปฐมพยาบาล
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลไป
นี่ เจ็บแทน
แล้วบอกโอ้โหมันมันไม่น่าไม่น่าไม่น่าเกิดคือไม้เป็นไม้ใหม่
อืม ครับ
เออ
โอ้ เจ็บ
ไม้ไม้ไม้ใหม่คือมันแข็งแรงอ่ะ
อืม
เราดูเราดูเราก็รู้ว่า
ครับ
ว่าว่าตัวนี้มันมันมันโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีเด็กละเอเหล็กกันดามไว้ด้วยอ่ะ
อาครับ
แล้วมันหักได้ยังไง
เออ
เออแล้วผมก็เลยบอกเออ งั้นเดี๋ยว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 ค่อยค่อย ค่อยๆทำไปผมก็พาไอ้น้องคนนี้ไปหาหมอ
ครับ
ใช่ไหมครับส่วนที่เหลือก็
อืม
ทำงานต่อไปแต่ลูกพี่เขาอ่ะไม่อยู่ลูกพี่เขาไปดูงานอีกที่หนึ่ง
ครับ
พอหลังจากที่เขา ไปพาผมพาไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็ โอเคต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะว่ามัน สาหัส
ครับ
นะฮะผมก็โทรแจ้งลูกลูกพี่เขาลูกพี่เขาก็ รับทราบก็จะรีบมาแล้วผมก็กลับมาดูที่โรงงานผม
ครับ
ตอนที่ผมกลับมาโรงงานเนี่ย คือตัวโรงงานมันจะมีเอ่อเอ่อเรามุงสังกะสี เราก็ต้องรื้อสังกะสีออกแล้วจะมีคานมีแปนะครับ
อืม
เพราะเป็นเป็นโรงงานสมัยเก่าอ่ะเป็นจั่ว
ครับ
นะครับ คือคนงานก็ขึ้นไปรื้อรื้อรื้อผมเดินกลับเข้าไปเนี่ย ช่วงที่คนงานกำลังรื้ออยู่ๆก็มีคนงานแหละ ร่วงจากหลังคาลงมาเลยต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะปัก โอ้โหเนี่ยก็ ขาหักเลย
เออ สูงไหมพี่?
สูงฮะสองเกือบสามเมตรอ่ะ
โอ้ ครับ ครับ
แล้วก็ร่วงจากหลังคาอยู่ๆมันก็ร่วงลงมาคือ ไม่คือกำลังรื้อๆกันอยู่ดีอยู่ๆก็ร่วงปัก
โอ้ เจ็บอีกแล้ว อา ครับ
อ่าพอพอร่วงลงมาเสร็จเนี่ย
อืม
อะไรผมก็มองโอ้ก็รีบเข้าไปช่วยผสมสมไอ้วันนี้มีเป็นอะไร
ครับ
นะก็เลยพอดีแม่ผมโทรเข้ามาผมว่าเออ
อา
ได้ได้ ไม่ใช่แม่ผมเออแฟนผมบอกเฮีย
ครับ
แม่ให้ถามว่าเฮียได้ได้ไหว้ยังไหว้เจ้าที่โอ้โหผมแค่นั้นแหละผม โอ้ใช่ใช่ใช่ฉันลืมฉันลืม
อืม ครับ
ก็เลยก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องย้ายก็เลยบอกเบรกงานวันนี้ก่อนงานวันนี้เบรกก่อน ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรื้อแล้วให้คนงานผมบอก
อะฮะครับ
เอ่อตัว ตัวคนผู้รับเหมาเฮ้ยหยุดหยุดเบรกงานไว้ก่อนเลย
อืมครับ
นะมันมันพอดีผมพลาดผิดพลาดอะไรนิดหน่อย นะ
อะฮะ
ทางนั้นเขาก็ไม่ได้ถามอะไรนะเพราะว่าไอ้อุบัติเหตุพวกนี้มันมีอยู่แล้วมันต้องเกิดอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าทำตามปกติแต่ครั้นี้
ครับ อะฮะครับ อืม
เรื่องเอ่อพอเอ่อ ต้อง อีกวันหนึ่งถึงจะซื้อของมาไหว้พอดีว่าผมอ่ะนอนในตัวตึก
ครับ
ผมต้องมองนอนเฝ้าของเอาไว้ไง เพราะจะมีของบางส่วนเพราะเวลาเรารื้อไม้อะไรออกมาแล้วแถวนั้นนะคนขโมยมันเยอะ มันก็จะขโมยไม้เราได้เพราะไม้ไม้ไม้
ครับ
เอ่อไม้ที่ที่โรงงานนี่เป็นไม้มีราคาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเราก็เลยต้องต้องอยู่ค้างที่ที่ตัวตึก
อืม
ซึ่งคืนนั้นผมก็โอเคเตรียมเตรียมนอนก็ธรรมดาว่าตัวตัวตึกของผมเนี่ยมันเป็นตึกสามห้อง
ครับ
นะฮะแล้วก็ด้านหลังมันเป็นระเบียงออกไปแล้วก็จะมีศาลพระภูมิอยู่แล้วผมก็จะมีห้องนอนของผมอะอยู่ตรงศาลพระภูมิเลย
อา อ๋อ ใกล้ ๆ กันเลย อา ครับ
แต่นั่นแหละผมนอนอยู่กับศาลพระภูมินั่นแหละพูดง่ายๆ
อา ครับ
แล้วคราวนี้ว่ามันเคยมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สมัยผมหนุ่มๆอะ
อืม
ผมก็นอนแล้วผมอะเจอดีที่ห้องนี้
ครับ
นะครับอันนี้เล่าย้อนนิดนึง
อะฮะ
ว่าว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่ๆอ่ะผมผมจะนั่งเอ่ออยู่ริมระเบียงนะฮะก็ ยืนดูนู่นดูนี่อยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงอ่ะ ร้องเป็นโหยหวนเสียงยินยินยินมาเลยอ่ะ
ครับ
เราก็อืม อ่ะครั้งแรกเราก็คิดว่าเราแว่ว พอครั้งที่สอง มาอีกแล้ว
อืม
เราก็เลยตะโกนแบบอ่ะมีอะไรจะมีถ้ามีก็ออกมาให้เห็นเลย
อาครับ
อย่ามานั่ง ร้องอยากต้องการอะไรว่ามา
อา
ว่าพูดไปอย่างนั้นเลย
ครับพี่
อยู่ๆเสียงก็หายไปแล้วผมก็คืนนั้นผมก็นอน
อา
แล้วคืนที่ผมนอนเนี่ย นะ ผมเจอ ผู้หญิงสองคน
ครับ
คนหนึ่งอยู่ปลายเท้า
โอ๊ย
อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างตัวผม
โอ้ย
คืนนั้นเลยคือคืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนอ่ะ
ครับ อ่า พี่สักเขามาในลักษณะไหนอะพี่
ขาวดำ
ฮะ
ผมยาวขาวดำ
ไม่มีสีสัน อย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่มีสีสันไม่มีหน้าไม่มีตา
อ้อ ๆ ๆ ครับ เออ
คือเป็นแค่จะว่าเป็นเงาก็ไม่ได้แต่มันเป็นรูปร่างเลยไง
ครับ
แล้วไอ้ตัวผมอ่ะข้างนึงอ่ะผมอยู่ติดที่กำแพงเตียงนอนผมอยู่ที่กำแพงถูกไหม
ครับ
เออแล้วเขานั่งอยู่ปลายเท้าอีกคนนั่งคือผมก็ดิกไปไหนอ่ะ
เออ มัน มัน มันปิดทุกทาง <chuckles>
ก็ไปไหนไม่ได้เพราะไอ้ตรงหัวหัวหัวเตียงผมมันก็เป็น
ครับ มันเป็นผนัง
เออเป็นบานบานเสียประตูน่ะประตูอยู่อ่ะแต่มันไม่ใช่ประตูแบบเปิดได้อ่ะ
อ้ อ ๆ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  ครับ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วผมก็โอ๊ยแบบตัวแข็งอ่ะต้องบอกว่ามันตัวแข็งแบบ
อา ครับ
ดึงผ้าห่มคลุมอ่ะคิดว่า
อา
กูฝันไปกูฝันไปกูต้องฝันกูมึงต้องไม่ใช่
ครับ
พอเอาผ้าห่มออกมาอีกทีนึง ยังอยู่อ่ะ
โอ้ <chuckles>
โอ้ยงานนั้นก็ มนอะไรก็ท่องกันไม่ถูกแล้วอ่ะ
ครับพี่
แล้วอ่าโอเค
อา
ตรงนี้อันนี้ผมหยุดเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวคอยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอันนี้ผมเล่าเกริ่นๆไว้ก่อน
ครับได้ครับ
แล้วพออีกคืนคืนที่ผมต้องค้างเนี่ย
อา
ผมก็ไปจุดธูปไหว้เอ่อพระภูมิบอก
ครับ
วันนี้มานะมาแล้วก็บอกกล่าวเขาแล้วก็นอน
ครับ
คุณพุทธช่วงกำลังหลับหลับอ่ะ
อืม
อยู่ๆมีคนมาจับขาเราอะ
ครับ
จับขาเราอะทั้งๆที่เรานอนอยู่คนเดียวอะ เอาอีกแล้วเหรอพี่เข้ามาอีกแล้วเหรอ
อา
มาเสร็จ เราก็ค่อยๆแบบ หันตัวหันข้างเข้าผนังกำแพง
<chuckles> ครับ
แล้วอีกแล้วมันมันมีคนอะเอามือมาจับตรงแขนเราอะแล้วก็ดึงเราให้พลิกกลับมานะ
อา โอ้โฮ ครับ ครับ
โอ้ยแบบโอ้ยพี่เขาเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ครับ
แล้วบอกว่าลุกก็เลยกัดฟันลุกขึ้นมา
ครับ
คุณพุทธเหมือนเดิมคุณต้อมเลยเหมือนเดิมเลย
อา
เหมือนเหมือนตอนสมัยที่เราเจอตอนเหมือนเดิมเลย
ครับ
คนหนึ่งชุดสีดำคนหนึ่งชุดสีขาวนั่งอยู่ข้างๆโอ้โห
โอ้โฮ
แบบ
ครับ
เออแต่ตอนนี้คือภูมิต้านทานเรามีไงแต่ก่อนเราไม่มี
อา ครับ
เพราะผมเจอเรื่องพวกนี้เจอมาเยอะเลยบอก
อะฮะ
อ่าก็บอก ก็อธิษฐานใจพี่ครับผมไม่ได้มา มามาเอ่อมารบกวนอะไรนะวันนี้ผมต้องเออก็อธิษฐานหมดในใจพี่อย่าอย่ากลัวผมเลย
อา อืม
นะฮะอยู่ๆก็เหมือนมีเสียง บอกว่าแม่ตะเคียน เอ๊ะผมก็ผมก็เอะใจทำไมอยู่ๆพี่แกบอกแม่ตะเคียนมีเสียง
อา ครับ อืม ๆ
เออเว้ย เออใช่เดี๋ยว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 พรุ่งนี้ต้องคงต้องลงไปดูแม่ตะเคียน
ครับ
นะครับแล้วโอเคแล้วพอตอนพี่ผมขอหลับนะผมผมพี่พี่ไม่ต้องสะกิดพี่ไม่ต้องอะไรผมรับทราบได้เดี๋ยวผมจะลงไปดูเดี๋ยวผมจะทำให้ให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับคือคือตอนที่ผมผมลืมตาเห็นเนี่ยแกชี้มือไปที่ตรงลงตัวโรงงานผมตรงโรงงานผมจะมีต้นตะเคียนทองใหญ่ๆเลยขนาดประมาณสองคนโอบอ่ะ
ครับ อือฮึ
อืมมีอยู่ประมาณสี่ต้นที่มีเป็นเป็นเสาหลักแล้วก็มีตัวคานตอนนี้แกชี้ไปที่ตรงนั้นโอเคเรารู้แล้วแล้วเราก็พี่ผมขอนอนแล้วก็เอารีบหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็ผมคุมตัว
ครับ
เออ
<chuckles> เออ
มันแบบ คือมันไม่รู้ก็คือ แล้วก็เราก็หลับไปจนเช้าแล้วเราก็
เออ ครับ
รีบไป รีบรีบลงไปข้างล่างแล้วก็ไปซื้อพวกของเครื่องเซ่นไหว้เนี่ย
ครับ
มาไหว้
อา
นะครับ ช่วงระหว่างที่เรากำลังไหว้ผมลงไหว้ไหว้เอ๊ะแล้วผมก็เออนึกขึ้นได้เลยถึงแม่ตะเคียนจะต้องเอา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 ผ้าสีไปผูกให้แก
ครับ
ตอนผมเดินไปที่ต้นต้นต้นตะเคียนที่แม่ตะเคียนเนี่ยต้นตะเคียนเนี่ย
อา
คือมีแม่ตะเคียนอยู่ทุกคนเคยเจอแล้วก็คนรู้แล้วก็คอยปกป้องปกป้องบ้านหลังนี้อยู่มาตลอด
ครับพี่
เราพอไปเห็นเนี่ย มีคนน่ะ นะมันมีรอยตัวตัวต้นตะเคียนมันมีรอยเลื่อยรอยฟัน โอ้
เออ
โห พวกนี้คือคนที่ถอนหรือถอนมันต้องรู้แต่ไอ้คนคนไอ้ลูกน้องไอ้ช่างที่รับเหมาเนี่ย มันไม่รู้มันเสือกเอาเลื่อยเพื่อจะเพื่อจะไปเลื่อยต้นตะเคียนผมไม่ขาด
อืม อ๋อ ครับ
โอ้โหผมก็รีบเข้าไปร้องแทบไม่ทันเลย
ๆ เออ ๆ
บอกเลยอีกคนนึงเอาขวานจะจามโอ้ยจามไปแล้วด้วยอ่ะเป็นแผลเลยโอ้โหผมบอกโอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
อา ครับ
เรียกลูกพี่เองมาเลยโอ้ยใครสั่งใครสอนอย่างนี้
ครับ
มันต้องถอนจากรากขึ้นมาเพราะมันต้องเอาไม้ทั้งต้น
อืม อ้อ ๆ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  ครับ
เออ มันมันคือเอาเอาเอาไอ้เนี่ย บันไดอะต่อขึ้นไปเพื่อมาจะตัดท่อน
ครับ
โอ้โหผมบอกเฮ้ยรีบ ลงมาเลยไม่ได้ เออแต่พอมันเลื่อยไปอ่ะ ต้นนี้อยู่มานานแล้วเนี่ย มันมียาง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 ไหลลงมา
ครับ
สีคล้ายๆสีแบบ สีน้ำตาลเลือดอ่ะแต่ ไม่ใช่เลือดอ่ะ
อืม
มีไหลออกมาแล้วเอาแล้วไง
อือ ๆ
เราก็คิดอยู่ใจโอ้ยแม่ คนไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ
ครับ
ช่วงช่วงช่วงที่ว่ากำลังกำลังเอ่อ ไหว้ ผมก็รีบกลับไปไหว้แล้วก็รีบเอาผ้าผูกอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ
คราวนี้เนี่ย ช่วงที่พักเที่ยง นะครับ คนงานก็อยู่ๆเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พักเที่ยงดิช่วงผมเอ่อห้าโมงเย็นแล้วจะจะจะเลิกงานแล้ว
ครับ
อยู่ๆเนี่ย ก็มีคนงานคนหนึ่งเนี่ย เดินที่ไปที่ไปที่ไอ้เครื่องเลื่อยอ่ะ
อะฮะ
มีไอ้ที่โรงงานผมจะมีเลื่อยตัด
อืม
เขาเรียกเลื่อยเลื่อยวงเดือน แบบสามารถที่ใช้มือกดลงมานึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อะฮะ
กดลงมาเพื่อจะตัดไม้ให้ไม้มันขาดถูกไหม
อา ครับ อือฮึ
เออ อยู่ๆไอ้คนงานคนเนี้ย มันเดินไปที่เครื่อง
อืม
นะครับแล้วก็เปิดเครื่อง
ยะ
แล้วเอามือมันอะไปลองลงไปเรื่อย แล้วก็ค่อยกด กดเลื่อยลงมาที่แขนมันเองอะ
ครับ
ขาดสองท่อนเลย
โอ้โฮ ครับ พี่
โอ้โหมันแบบ คือทุกคนช็อกไปหมดเลยอะแล้วมันก็เหมือนยืนแล้วมันอยู่ๆมันก็ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาเฮ้ยเราเราเองมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลไป ดีว่า ยังเย็บได้เนี่ย
อ๋อ
เออ
ยังต่อทัน
ดีว่ายังเย็บได้ก็เลยก็เลยแบบเฮ้ยมัน ก็เลยต้องพอเรื่องตรงนี้เราจบแล้วเราเราก็กลับมาคุยกับ ทางหัวหน้างานเฮ้ยมันมีต้องมีอะไรแน่ๆเลยต้องมีอะไรแน่ๆเลยไปสอบถามลูกน้องคุณเลยนะลูกน้องคุณทำอะไร
ครับ อืม ครับ
สุดท้ายเนี่ย มันมีต้นตะเคียนต้นหนึ่งเนี่ย โดนฟันเกือบขาด
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้ว เอ่อไอ้ลูกน้องเนี่ยที่เล่าคือมีคนหนึ่งไว้สองว่า ตอนเมื่อคืน ที่มันนอนตอนที่ผมนอนจำได้ไหม
ครับ
มันก็จะมีคนงานนอนนอนเฝ้าอยู่ด้วย
อ๋อ ครับ
ไอ้เนี่ยมันไปฝันเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ย ใส่ชุดไทย
อืม ครับ
ผมยาว ตัวออกสีทองทอง แล้วก็ชี้หน้ามาทางมัน
ครับ
แล้วคุณมือก็บอกว่า กูจะเอาแขนมึงเอ้ยไม่ใช่กูจะเอาแขนของพวกมึง
ครับ
มาใช้เขาใช้แขนกูเพราะแขนตอนที่มันบอกว่าเห็นว่าแขนเขาอะหายไป
อ๋อ ครับ
เออ
เออ ๆ ๆ ๆ
พอเสร็จพอเสร็จไอ้นี่ไอ้นี่ก็เล่าให้ฟังเพราะ พอไอ้นี่คนนี้ฝันใช่ไหม ก็เหตุการณ์วันรุ่งขึ้นคือไอ้คนที่ไปตัด ต้นตะเคียนนั่นแหละ
ครับ
มันตอนที่มันฟื้นขึ้นมามันบอกเหมือนมันมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันเหมือนไม่มีสติอ่ะอยู่ก็เดินไปที่เครื่องแล้วก็เปิดเครื่องก็กัดมือตัวมันเองออกมา
อา โอ้ย ครับ
โอ้โหแบบโอ้โหแล้วคุณไปทำมัน แล้ว เวลาคนมันเมาเมาแล้วมันกินเหล้ากันตอนคืนตอนนั้นมันกินเหล้าตอนคืน
เออ
ไปเยี่ยว
ครับ
รดต้นตะเคียนอีกต่างหาก
อุ๊ยครับ
โอ้ยมันแต่ทำแต่ละเรื่องบอกเฮ้ยผมผมไม่โอเคแล้วล่ะ
โอ้ ยโอ้
ไม่โอเคแล้วล่ะ
โอ้โอ้
นะ เหตุการณ์เกิดขึ้นขนาดนี้ผมไม่โอเคกับทีมคุณแล้วคุณคุณคุณยกยกทีมออกไปเลย
ครับ เออ
แล้วผมก็รีบทำว่า เอ่อพิธีนะฮะแม่ก็เลยแม่ผมก็มาแล้วว่าบอกว่า บอกโอ้ย คือคือเราต้อง ยังไงพูดยังไงไม่ถูกว่า แม่มาทำพิธีให้แม่ผมอะแต่ว่าทำพิธีกับขอขมาต้นตะเคียนแม่ตะเคียนเพราะแม่ตะเคียนอยู่กับบ้านเรามาเป็นสิบสิบปีอะ
ครับ อืม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนก็ถ้าคนเป็นผู้แล้วก็เหมือนกับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่นับถือกันอยู่แล้ว
อา ครับพี่
นะครับเราเลยก็เลยเรื่องตรงนี้เราก็ พอทีมนี้ออกไปเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องติดต่อทีมสองเพื่อจะเข้ามาจัดการ รื้อถอนที่เสร็จสิ้น
ครับ
นะครับ คราวนี้เรื่องของทีมสองเนี่ยผมจะยกไว้ก่อน
อา ครับพี่ครับ
คราวนี้เอาแค่ทีมหนึ่งก่อน
อืม
ทีมสองสยองกว่านี้
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ที่บอกว่าสยองกว่าเนี่ย แสดงว่าทีม สอง เนี่ย ทำอะไรที่มันมากกว่าทีมที่ หนึ่ง
เยอะเลยแหละ
อืม ไม่มีใครบอกเขาเหรอพี่ไม่มีใครบอกเหรอว่า
เล่าเขา เล่า
ไอ้ตรงเนี้ยของจริงนะ
บอก
อา
เออแต่คนที่ที่มาทำเป็นต่างด้าวทั้งนั้นเลยไม่รู้เรื่อง
โอ้ ครับ
เล่าเล่าแบบคร่าวๆนึงอะกำลังทุบๆกำแพงอยู่ๆกำแพงก็ล้มมาทับตัวคนเลยอะ
ครับ โอ้โฮ
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
<chuckles> โอ๊ย เอย พี่เอาจริง ๆ ตลอดระ ระยะเวลาที่เล่าเรื่องของพี่ศักดิ์มาเนี่ย ผมขนลุกทุก ๆ ช่วงเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะมีผีหรือว่าไม่มีผีนะ โผล่ออกมาเนี่ยนะ ตั้งแต่ อ่า ไอ้ตัวที่ว่า ของหนัก ๆ อะ ที่ว่าหล่นลงมาแบบทับเท้าอะ อื้อฮือ ดีนะที่มันยังมีไม้ค้ำไว้หน่อยหนึ่ง
ใช่ครับแต่ก็เล่นเอาเท้าแตกไปทั้งเท้ากระดูกโผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม อืม อา ครับ อา เอาจริง ๆ นะพี่ศักดิ์ ถ้าผมเจอแบบนั้นน่ะคืนแรก ตั้งแต่คืนแรกนะ คืนต่อมาผมจะเปลี่ยนที่นอน <chuckles>
มันมันคือความเคยชินแล้วแล้วก็
เออ
มันเป็นบ้านเราไง
ครับพี่
เออมันเป็นบ้านเราอะแล้วเราก็รู้ว่าเขามาเคย
ทำเลมันไม่ดีเลยนะพี่ตรงนั้นน่ะ เอาจริง ๆ นะ <chuckles>
เคยถามไม่เคยถามแล้วเคยถามเอ่อเหล่ากงแล้ว
อา ครับ
กงแล้วก็บอกว่าเขาเป็นเอ่อ เทวดาคุ้มครองพวกเรา
อืม
แต่เผอิญว่ามีผมคนเดียวที่พิเศษหน่อย
อ้อ ครับพี่
ก็เลยจับหนักหน่อย
เออ เออ อื้อฮือ
เออแต่ที่ยอมรับจริงๆว่าครั้งแรกที่เจออ่ะ
ครับ
โหมันเป็น คำว่าตัวแข็งแบบขยับไปไหนไม่ได้อ่ะ
ครับพี่
โดนบล็อกเนี่ยโดนถ้าเป็นคุณคุณพุทธโดนอ่ะคุณคุณต้อมโดนคุณจะคุณจะทำยังไงอ่ะ
โอ้
ปลายเท้าก็ดักไว้ข้างตัวก็ดักไว้โอ้โห
ย ผมนะ ผมยอมช็อกสลบตรงนั้นดีกว่าพี่ เอาจริง ๆ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างงั้นน่ะ มันไปไหนไม่ได้ ขวาก็ติดตัวเขา ไอ้ตรงปลายท้ายก็ติดตัวเขา อืม
เขายืนแล้วยืนคืออย่าอย่าลืมนึกว่าเขาไม่ได้นั่งนะเขายืนค้ำหัวนะแล้ว
อาครับ อืม นั่นแหละมัน
เอนตัวลงมามองเราอะโอ้โห
อา มันดักทุกทางเลย มันไปไหนไม่ได้เลยอะ ผมถึงได้บอกว่าคืนแรกถ้าผมเจออย่างงั้นนะ คืนต่อมาผมจะเปลี่ยนที่นอน <chuckles> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผม โอ้โฮ ไม่ไหว ไม่ไหวอย่างงั้นน่ะ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแม่ตะเคียนเนี่ย อ่า ไม่ได้มาทำอะไรพี่ศักดิ์มาก
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
อืม อ่า คือแบบว่าทำแต่เฉพาะคนที่มารื้อถอนตรงนั้นแค่นั้นเอง
อ่าใช่
อืม
ก็คือทำอะไรกับแกว่าแกก็เอาคืนเท่านั้นนะ
อืม อ่า ดีนะที่ว่าแบบ ยังไง เพราะว่าจริง ๆ แล้วน่ะ ไอ้การรื้อถอนครั้งเนี้ย พี่ศักดิ์น่ะเป็นคนสั่งงานใช่เปล่า?
อ่าใช่ครับ
ดีนะที่แบบว่ามันแบบไม่ลามมาหาพี่ศักดิ์อะ
คือยังไงเนี่ยคือเขาผมสั่งเขาไว้แล้ว
อา อา
แต่ด้วยความด้วยความด้วยความที่หนึ่งคือความไม่รู้ของทีมช่างเอง
อา
ว่าไม้อ่ะจริงๆแล้วมันต้องขุดหลุมแล้วก็ค่อยๆยกเอาเขาขึ้น
อืม
ไม่ใช่ไปตัดตอนอย่างนั้น
อืม นี่เอาทุกอย่าง
คือเขาเอาง่ายไง
อืม เอาทุกอย่างเลย ไหนจะตัด ไหนจะเลื่อย ไหนจะ โอ้โฮ ทำเป็นแบบ
เออ
แล้วโทษนะ
ก็คือเลื่อยเป็นท่อนๆเลยอ่ะเพราะไม้มันยาวอ่ะ
อืม อืม แล้วโทษนะมีการปัสสาวะรดด้วย
ใช่
อืม เต็มที่ ผมก็มอง
เต็มที่เลย
อืม ผมมองไม่ออกแล้วอะ ทีม สอง มากกว่านี้อีก อืม <chuckles> สนุก สนุกมากเลยครับพี่ศักดิ์ เรื่องราวในคืนนี้ครับพี่ รอเลยพี่ รอเลยครับ กับทีม สอง ที่จะมาผจญกับ อ่า ตรงแม่ตะเคียนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง